ครับผมกผมนะครับอิสูบไบแดงโองพันนครนะครับวันนี้เราดูคำออร l ออนวิวเอ็กนะครับตัวล่าสุดวันนี้ผมจะมาแนะนาการใช้งานของระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นระบบใหม่ของอีสูบิวเอตัวล่าสุดตัวนี้เลยนะครับ mm hmm. เดี๋ยววิธีการใช้งานประโยชน์อ,อะไรบ้างยะผมแนะนําให้ตัวรถนะครับตามมาเลยครับ ครับผมเราก็อยู่ในตัวรถของ All New m u X แล้วนะครับอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะครับก็คือเบรกมือนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับตัวเดิมจะเป็นคันโยกนะครับตัวนี้ใหม่ล่าสุดมีมีในทุกรุ่นของ m u X นะครับนะครับการใช้งานง่ายมากนะครับ ก็คือตัวเก่าผมจะบอกก่อนนะครับหน้าที่ของระบบเบรกมือใช่ไหมครับก็คือการหยุดรถนะครับไม่ให้รถเคลื่อนที่นะครับโดยที่ผู้ขับขี่อยู่นอกรถนะครับก็คือตัวระบบเดิมจะใช้เป็นระบบ,บกลไกสลิงนะครับไปดึงเบรกห้ามล้อด้านหลังนะครับส่วนระบบไฟฟ้าก็คือเป็นใช้ไฟฟ้าสั่งงานนะครับที่ให้มอเตอร์ หมุนแล้วก็ไปจับด้านเบรกที่เบรกหลังนะครับก็คือประโยชน์เห็นชัดเจนนะครับถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็นคันโยกนะครับอันนี้คือพื้นที่ใช้งานเนี่ยจะเสียไปนะครับส่วนระบบไฟฟ้าก็มีแค่นี้เองครับเป็นสวิตช์นะฮะออกแบบสวยงามหลักๆก,ก็คือถ้าตัวเดิมนะครับลูกค้าใช้แรงโยก อย่างเช่นผู้หญิงใช้แรงโยกดึงเบรกมือเนี่ยใช้แรงเยอะนะครับส่วนตัวระบบไฟฟ้าเพียงแค่ดึงสวิตช์เท่านั้นเองครับนี่คือระบบเบรกมือทำงานแล้ง่ายมากกดล็อกก็กดลงนะครับดึงขึ้นก็เหมือนเราเบรกยกเหมือนเดิมครับใช้งานยกขึ้นยกลงนะครับยกขึ้นนะครับล็อก แล้วก็รูปตัวพีที่หน้าจอก็จะติดนี่อย่างงี้ฮะนะครับลูกค้าสังเกตง่ายถ้าเรากดลงก็คือปลดการทํางานนะครับปลดการทํางานนี่นะครับใช้งานง่ายสะดวกนะครับแล้วก็มาพร้อมออโต้เบรกโฮหรือก็คือระบบอ่เบรกมืออัตโนมัตินะครับ การใช้งานก็คือกดสวิตช์แต่ว่าเราต้องขัดค่าคุมขัด,ขด,ขดนิรภัยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานตัวนี้มีประโยชน์เหมือนจราจรรถติดอะครับคือเราไม่ต้องเอาเท้านี่แตะที่เบรกตลอดเวลานะครับอ่เดี๋ยวผมลองลองสาธิตให้นะครับอันนี้ เนมือไฟฟ้านะครับปลดเคลื่อนใช่ไหมครับเราจะเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับจะออกตัวใช่ไหมกดลงนะครับก็ขับปกตินะครับนี่ฮะก็เลื่อนปึ๊บนะครับมันจะสะดวกสบายมากนะครับสมมุติอันหน้าไฟแดงนะครับติดจราจรติดขัดปึ๊บเราสามารถกดออโต้โฮนี่ครับค้างไว้ปึ๊บ ตัว P กับตัวไมันจะติดเลยนะครับนี่สังเกตนะครับที่หน้าจอลูกค้ารถก็จะจอดจอดนิ่งซึ่งกันเกียร์อยู่ที่ระบบ D เห็นไหมฮนะฮะนี่เราผมเอาเท้าออกนะครับลูกค้าดูสังเกตดูถ้า <c oughs> ร,ถรถข้างหน้าเคลื่อนที่เราก็สามารถกดคันเร่งได้เลย <c oughs> นี่ครับนี่ปึ๊บอย่างเนงะี้ยง่ายมาก แล้วก็ตามใจรถติดอีกช่วยรถชะลอใช่ไหมครับแล้วก็เหยียบเบรกเมื่อรถหยุดปุบ๊บเบรกมืออัตโนมัติมันก็จะขึ้นโชว์เลยโดยที่มือเราไม่ต้องไปกดอีกรอบเนี่ยฮะรถก็จะหยุดขันเกียร์เราก็ไม่ต้องไปที่ P ให้เสียเวลาอยู่ที่ D เนี่ยครับสะดวกสบายง่ายไหมครับลูกค้านี่เหมือนรถเคลื่อนที่ไปอีกแล้วก็กดเร่งได้เลยเติมได้เลยนะครับนี่ เติมได้เลยปึ๊บข้างหน้ารถติดใช่ไหมครับเราก็เหยียบเบรกได้เลยเหมือนรถติดแล้วก็เหยียบเบรกมันจะทํางานเป็นเบรกมือให้อัตโนมัตินี่ครับไฟก็โชว์นี่แล้วก็ปลดล็อกการทํางานเราก็กดเหมือนเดิมครับสวิตช์ออโต้โฮค้างไว้ครับแล้วพร้อมกับเหยียบเบรกด้วยนะครับ ตัวสัญลักษณ์ก็หายไปอันนี้ก็คือกลับมาหมดขับขี่ปกตินี่ครับง่ายมากเป็นไงครับลูกค้าถึงตรงนี้เองครับเบรคด้วไฟฟ้าถ้าลูกค้าเข้าใจในการทํางานน่ะมันจะสะดวกสบายมากนะครับผมนี่ฮะเบรกนะครับเป็นไงครับอิสุมิวเอของเราเทคโนโลยี มาพร้อมครับเดี๋ยวพบกันใหม่เข้าวหน้านะครับเดี๋ยวผมจะแนะนําระบบต่างๆอีกมีอีกเยอะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนําให้ลูกค้าอีกรอบนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ